สวัสดีชาว Topsibian ข้อความแกะสลักอายุ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีนี้กำลังบอกอะไรเรากันแน่ หรือว่าหนังสือเล่มนี้อาจมีอายุถึง สามร้อยสามสิบ ล้านปีจริงๆ แล้วทำไมถนนใต้น้ำอายุ เจ็ดพัน ปีถึงยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ได้จนถึงทุกวันนี้ ทำไมแมวตัวนี้ถึงถูกฝังไว้อย่างงดงามราวกับเจ้าชาย แล้วเรื่องราวเบื้องหลังแผนที่ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกคืออะไรกันแน่ นักวิทยาศาสตร์สามารถอธิบายเรื่องเหล่านี้ได้ไหม เพื่อนๆพร้อมกันหรือยัง ไปดูกันเลย แผนที่โลกที่เก่าแก่ที่สุด จริงๆ มันไม่ได้ถูกวาดโดยนักสำรวจที่เดินทางไปทั่วโลกอะไรเลยนะ แต่เป็นฝีมือของชาวบาบิโลนโบราณที่สลักจักรวาลทั้งหมดลงบนแผ่นดินเหนียวเมื่อกว่า สองพันหกร้อย ปีก่อน แผนที่นี้เรียกว่าอิมาโกมุนดิ แล้วชาวบาบิโลนโบราณมองโลกแบบไหน พวกเขามองเป็นวงกลม และแน่นอนว่าเมืองบาบิโลนอยู่ตรงใจกลางวงนั้น รอบๆวงกลมมีวงเล็กๆอยู่ด้วย แล้วมันคืออะไรกันซึ่งจากตัวอักษรจารึกด้านบนเราเข้าใจได้ว่ามันแทนเมืองใกล้เคียงอย่างซูซา ยูราตู อัสซีเรีย และแด รวมถึงศูนย์กลางการค้าอย่างบิดยาคิน และฮับบาน จากนั้นก็มีแม่น้ำยูเฟรติสพาดผ่านแผ่นจารึกนี้ พร้อมด้วยร่องน้ำ บึง และภูเขาที่ถูกทำเครื่องหมายไว้อย่างละเอียด มันเหมือนกับว่าพวกเขาพยายามยัดโลกที่รู้จักลงไปในจานใบเดียว แต่ทุกอย่างถูกรายล้อมด้วยเส้นขอบวงแหวนสองชั้นที่มีเขียนป้ายกำกับไว้ว่าแม่น้ำขม นักวิชาการเชื่อว่ามันหมายถึงทะเลน้ำเค็ม และที่น่าทึ่งคือสมัยนั้นชาวบาบิโลนอาจไม่เคยไปถึงทะเลจริงๆเลยด้วยซ้ำ แต่พวกเขากลับรู้ว่ามันมีอยู่ และจินตนาการว่ามันล้อมรอบโลกที่พวกเขาอาศัยอยู่ แล้วเลยจากแม่น้ำขมไปล่ะมีอะไร ด้านหลังแผ่นจารึกมีข้อความว่ามีดินแดนสามเหลี่ยมแปดแห่ง ยื่นออกไปสู่ความว่างเปล่า แต่ละแห่งเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตในตำนาน เช่น แมงป่องครึ่งตัวและนกศักดิ์สิทธิ์เออ แล้วดินแดนลึกลับเหล่านี้คืออะไร มันคือดินแดนห่างไกลจริงๆจนกลายเป็นตำนาน หรือเป็นดินแดนทางจิตวิญญาณในจักรวาลวิทยาของชาวบาบิโลนกันแน่ คำถามเหล่านี้ทำให้บรรดานักวิชาการต้องเกาหัวมานานหลายสิบปีแล้ว หนึ่งถ้ำสามสายพันธุ์ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่ามนุษย์ยุคแรกที่มีสายพันธุ์ต่างกันจะมาอยู่ร่วมห้องกันได้ยังไง ซึ่งความจริงแล้วพวกเขาอาศัยอยู่ในถ้ำเดียวกันเลยแหละถ้ำเดนิโซวานที่ซ่อนตัวอยู่ในภูเขาอันห่างไกลของไซบีเรียอาจเป็นคำตอบให้เราได้ ในปี สองพันแปด นักวิทยาศาสตร์ได้พบกระดูกนิ้วเล็กๆชิ้นหนึ่งในถ้ำแห่งนี้ แต่เจ้ากระดูกชิ้นเล็กนั้นกลับเปิดเผยบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มันคือหลักฐานของมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เดนิโซวาน มนุษย์เดนิโซวานแยกสายมาจากบรรพบุรุษในแอฟริกา และเริ่มกระจายตัวไปทั่วเอเชียเมื่อราว สามแสน ปีก่อน นานกว่าพวกมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลหรือมนุษย์ปัจจุบันเสียอีกแล้วมนุษย์เดนิโซวานหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ พวกเขาน่าจะมีรูปร่างแข็งแรง บึกบึน กะโหลกศีรษะกว้าง ขากรรไกรหนา และฟันกรามที่ใหญ่และแข็งแรงกว่านีแอนเดอร์ทัลหรือมนุษย์สมัยใหม่ แต่ที่น่าประหลาดคือ พวกเขากลับมีคางที่อ่อนแออย่างน่าประหลาด แล้วอะไรทำให้ถ้ำเดนิโซวานพิเศษกว่าถ้ำอื่นๆล่ะ เพราะที่นี่คือที่เดียวในโลกที่พบซากของมนุษย์สามสายพันธุ์อยู่ร่วมกัน ได้แก่ เดนิโซวาน นีแอนเดอร์ทัล และมนุษย์ยุคใหม่ แถมพวกเขาอาศัยอยู่ร่วมกันในช่วงเวลาเดียวกันนานพันๆปีด้วย แบบนี้ก็แปลว่าพวกเขาอาจแชร์พื้นที่กัน และอาจอยู่ร่วมกันอย่างสันติซะด้วย หลักฐานที่ชัดที่สุดก็คือเดนนี่ เด็กหญิงอายุ เก้าหมื่น ปีที่ถูกพบในถ้ำนี้ ดี เอ็น เอ ของเธอบอกเราว่าแม่ของเธอเป็นนีแอนเดอร์ทัลและพ่อเป็นเดนิโซวาน ถ้าเพื่อนๆคิดว่านี่คือความรักข้ามสายพันธุ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแบบฟลุกๆ คิดใหม่ได้เลย เพราะพ่อของเดนนี่ก็มี ดี เอ็น เอ ของนีแอนเดอร์ทัลผสมอยู่แล้ว ส่วนแม่ที่เป็นนีแอนเดอร์ทัล ดี เอ็น เอ ของเธอคล้ายกับนีแอนเดอร์ทัลจากยุโรปตะวันตกมากกว่ากลุ่มไซบีเรียในท้องถิ่น นั่นหมายความว่าคนยุคนั้นเดินทางไกลข้ามทวีปไปมา และผสมผสานกับใครก็ตามที่พบเจออยู่เรื่อยๆ ข้อมูลนี้ยังสนับสนุนแนวคิดที่น่าสนใจกว่านั้น ว่าจริงๆแล้วเดนิโซวานอาจไม่ได้สูญพันธุ์ไปทันทีเหมือนไดโนเสาร์ แต่ค่อยๆหลอมรวมเข้ากับสายพันธุ์อื่นๆ เริ่มจากนีแอนเดอร์ทัลและในที่สุดก็รวมเข้ากับมนุษย์ยุคปัจจุบันอย่างเรา และส่วนที่น่าทึ่งที่สุดคือ ดี เอ็น เอ ของชาวเดนิโซวานยังคงอยู่ในตัวเราจนถึงทุกวันนี้ คนที่อาศัยอยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชาวอาบอริจินในออสเตรเลีย และชาวเมลานีเซียน ต่างก็มี ดี เอ็น เอ ของชาวเดนิโซวานประมาณ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ หรือจริงๆแล้วพวกเรานี้แหละคือลูกหลานของพวกเขา หนังสือที่เก่าแก่ที่สุด นี่มันคือเรื่องจริงแน่นะ หนังสือที่เก่าแก่จนกลายเป็นหินที่เขาอ้างว่ามีอายุถึง สามร้อยสามสิบ ล้านปี ปลายปี สองพันยี่สิบสาม โลกโซเชียลฮือฮากันมาก เรื่องหนังสือกลายเป็นหินที่คาดว่าถูกค้นพบที่เคเบิลบีชในรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย ในรูปที่แชร์กันมันดูเหมือนจริงสุดๆ หน้ากระดาษกลายสภาพเป็นแร่ธาตุไปแล้ว สันปกก็ทำจากโลหะผสมลึกลับ แต่อายุ สามร้อยสามสิบ ล้านปีเนี่ยนะ ในยุคนั้นโลกเต็มไปด้วยป่าเฟิร์นยักษ์และแมลงตัวโตๆที่คลานไปมา ส่วนมนุษย์ยังไม่ถือกำเนิดด้วยซ้ำ เราเพิ่งมีมาแค่ประมาณ สามแสน ปี และระบบการเขียนเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้วเอง ถ้างั้นหนังสือเล่มนี้จะมีอยู่ตั้งแต่ยุคนั้นได้ยังไง หรือว่านี่คือหลักฐานของอารยธรรมโบราณสุดล้ำ หรืออาจจะมีนักเดินทางข้ามเวลาทำสมุดบันทึกหล่นไว้ แต่ก่อนที่ทฤษฎีจะเลยเถิดไกลกว่านี้ ศาสตราจารย์เจนบาร์มจากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นออสเตรเลีย ซึ่งมีชื่อถูกอ้างถึงในโพสต์ที่กลายเป็นไวรัลในเวลานั้น เธอปฏิเสธและยืนยันว่าไม่เคยเห็นหินก้อนนี้มาก่อน และไม่เคยให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับมันด้วย จากนั้นนักธรณีวิทยาก็ออกมาช่วยไขข้อข้องใจ จริงๆแล้วหนังสือปริศนาที่ว่านั้นเป็นเพียงก้อนหินธรรมดาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อแร่ธาตุเหล็กไหลซึมผ่านชั้นหินทรายเป็นเวลาหลายล้านปี มันก็เลยกลายเป็นชั้นสวยๆที่ดูเหมือนกับหน้ากระดาษซ้อนกันอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ถึงแม้จะโดนแฉว่าเป็นเรื่องไม่จริง แต่หนังสือที่กลายเป็นหินเล่มนี้ยังคงถูกแชร์วนไปวนมาในโลกออนไลน์จนถึงทุกวันนี้ ถนนที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ใต้ผืนน้ำอันเงียบสงบของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซ่อนสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมอันน่าทึ่งไว้ นั่นคือถนนหินโบราณที่เรียงตัวกันเป็นแถวตรง และยังคงสภาพสมบูรณ์อย่างน่าเหลือเชื่อ ใครเป็นผู้สร้างถนนสายนี้และสร้างเพื่ออะไรกันแน่ ถนนสายนี้เคยซ่อนตัวอยู่ใต้โคลนในท้องทะเลจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมนักโบราณคดีอิกอร์บอซิส และทีมของเขาค้นพบถนนสายนี้บริเวณชายฝั่งโครเอเชีย แล้วเมื่อพวกเขานำตัวอย่างไปตรวจอายุด้วยคาร์บอน ปรากฏถนนนี้อาจมีอายุถึง เจ็ดพัน ปี เก่าแก่ยิ่งกว่าพีระมิดของอียิปต์ซะอีก แต่ในยุคนั้นมนุษย์ยังไม่มีเครื่องมือโลหะ แล้วมือของชาวยุคนีโอลิธิกจะสร้างถนนที่แม่นยำและทนทานได้มากกว่างานก่อสร้างในยุคปัจจุบันได้ยังไง เราไปทำความรู้จักชาวฮวา สังคมนักเดินเรือโบราณที่เจริญรุ่งเรืองตามแนวชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออก ซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่าพวกเขาไม่ใช่แค่ชาวประมงและชาวนาธรรมดาธรรมดาแต่เป็นวิศวกรฝีมือเยี่ยมที่มีทักษะไม่แพ้อารยธรรมที่ถือกำเนิดขึ้นหลังจากนั้นอีกหลายพันปี แล้วพวกเขาสร้างถนนใต้น้ำได้ยังไง ก่อนอื่นเลยในยุคนั้นระดับน้ำทะเลยังต่ำกว่าในปัจจุบันมาก พื้นที่ที่ตอนนี้อยู่ใต้น้ำก็เคยเป็นผืนดินแข็งๆมาก่อน และพวกเขาก็ใช้เทคโนโลยี dry stone คือวางหินแผ่นใหญ่ต่อกันแบบพอดีเป๊ะโดยไม่ต้องใช้ปูนไม่มีซีเมนต์ใดๆ แต่ยังไม่หมดแค่นั้น พวกเขาวางชั้นรองพื้นด้วยกรวดและหินเล็กๆเพื่อให้โครงสร้างระบายน้ำได้ดีและเพิ่มความมั่นคง พูดง่ายๆเลย โปรเจกต์วิศวกรรมยุคหินของพวกเขาล้ำหน้า และมีการจัดการเรื่องน้ำที่เหนือกว่าโครงการในปัจจุบันซะอีก แล้วถนนเส้นนี้จะพาคุณไปที่ไหน มันทอดยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จากแผ่นดินใหญ่ไปสู่เกาะที่มนุษย์สร้างขึ้น เกาะเทียมที่มนุษย์สร้างขึ้นในยุคหิน ใช่แล้วนักโบราณคดีเชื่อว่าเกาะแห่งนี้เริ่มต้นจากเนินดินธรรมชาติ แล้วชาวฮวาก็ค่อยๆเสริมโครงสร้างด้วยชั้นหินและไม้สอนกันจนกลายเป็นเกาะเทียม แต่คำถามคือทำไมต้องสร้างเกาะขึ้นมา ทั้งๆที่แผ่นดินก็มีพื้นที่เหลือเฟือ เบาะแสเพียงอย่างเดียวที่พบคือเศษเครื่องปั้นดินเผาและหลุมเสาที่เว้นระยะเท่าๆกัน ซึ่งอาจบ่งบอกว่าเคยมีคลังเก็บสินค้าหรือแท่นพิธีกรรมอยู่ที่นั่น หรือเกาะแห่งนี้จะเป็นศูนย์กลางการค้าที่เอาไว้แลกเปลี่ยนมีดออบซิเดียนหรือเปลือกหอยจากแดนไกล หรือจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับประกอบพิธีใต้ฟ้ากว้าง คำตอบยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้แต่เมื่อเวลาผ่านไปและระดับน้ำทะเลค่อยๆสูงขึ้น ชาวฮวาก็พยายามปรับตัวด้วยการยกระดับสิ่งก่อสร้างให้สูงขึ้นไปอีก แต่ในที่สุดธรรมชาติก็เป็นฝ่ายชนะ ปัจจุบันทั้งเกาะและถนนสายนี้จมอยู่ใต้น้ำลึก สี่ เมตร เปลี่ยนจากเส้นทางที่เคยพลุกพล่านกลายเป็นแหล่งโบราณคดีใต้น้ำที่เจ๋งที่สุดในโลก ขั้นบันไดละลายปริศนา ลึกเข้าไปในวิหารอียิปต์อายุกว่า สองพัน ปี บันไดนี้ดูเหมือนกำลังจะละลายจริงๆนะหลายสิบปีที่ผ่านมาบันไดแปลกประหลาดนี้สร้างความน่าขนลุกให้กับนักท่องเที่ยวและก่อให้เกิดทฤษฎีสุดล้ำมากมาย วิหารแห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองเดนเดราประเทศอียิปต์ ถูกสร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพีฮาเธอร์ เทพแห่งความรัก ดนตรีและความเป็นแม่ ทางวิหารสร้างขึ้นจากหินทรายซึ่งเป็นวัสดุก่อสร้างยอดนิยมในสมัยโบราณ หินชนิดนี้ทั้งแข็งแกร่งและทนทาน ผ่านทั้งแผ่นดินไหวและสงครามมาได้นับครั้งไม่ถ้วน และจนถึงทุกวันนี้ ส่วนใหญ่ของวิหารก็ยังดูแข็งแรงเหมือนเดิม แต่ทำไมถึงมีเพียงบันไดเหล่านี้เท่านั้นที่ดูเหมือนกำลังจะละลาย หรือมันกำลังค่อยๆละลายลงเพราะแสงแดดทะเลทรายหรือเปล่า หรือในที่สุดตัววิหารทั้งหลังจะหลอมละลายตามไปด้วย นักธรณีวิทยาและนักวิจัยได้ลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียด ผลที่ได้ก็คือน่าสนใจกว่าที่คิด ปรากฏว่าบันไดเหล่านี้นำไปสู่ศาลเจ้าบนชั้นดาดฟ้าของวิหาร ดังนั้นตลอดกว่า สองพัน ปีที่ผ่านมา มีทั้งนักแสวงบุญผู้ศรัทธาและนักท่องเที่ยวเดินขึ้นลงบันไดเหล่านี้ทุกวัน รอยเท้านับล้านล้านคู่ที่ก้าวซ้ำไปมาก็ค่อยๆกัดกร่อนลงทีละนิด บวกกับน้ำที่ซึมผ่านมาเป็นระยะระยะ หินทรายแม้จะได้ชื่อว่าแข็งแกร่งแค่ไหนก็มีจุดอ่อนต่อแรงกดที่ซ้ำซากแบบนี้ ผลลัพธ์ที่ได้คือบันไดกลายเป็นพื้นผิวโค้งมนและดูเหมือนกำลังละลาย พูดง่ายๆ นี่อาจเป็นผลงานศิลปะที่ช้าที่สุดในโลก ถูกสร้างขึ้นโดยเท้าที่ไม่เปิดเผยตัวนับล้านล้านคู่ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา หนังสือไม้ไผ่ ใครจะไปคิดว่าไม้ไผ่ไม่ได้เป็นแค่ของว่างของแพนด้าที่อร่อยเท่านั้น แต่ยังมีความลับของอาณาจักรที่สาบสูญซ่อนอยู่ด้วย ที่แหล่งโบราณคดีเหอโปซั่ว เมืองคุนหมิง มีแผ่นไม้ไผ่มากกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้นถูกฝังอยู่ใต้ดิน ตอนที่ทีมนักโบราณคดีค้นพบขุมทรัพย์นี้โดยบังเอิญ พวกเขายกให้เป็นสมบัติหายากระดับโลก แต่พูดตามตรง นั่นยังถือว่าพวกเขาพูดน้อยไปด้วยซ้ำ ทำไมนะหรอ เพราะมันไม่เหมือนกับหนังสือไม้ไผ่โบราณที่เคยถูกค้นพบก่อนหน้านี้ ซึ่งมักจะเขียนเกี่ยวกับบทกวี ตำรับยาสมุนไพร หรือแนวทางการทำสมาธิ แต่ไม้ไผ่ที่พบที่นี่เต็มไปด้วยบันทึกการปกครองล้วนๆ ใช่แล้ว แถมแผ่นไม้ไผ่ยังมีมากกว่า สองพัน ชิ้น และมีตัวอักษรจีนที่อ่านออกได้ชัดเจน หลายร้อยแผ่นมีตราประทับราชการจาก ยี่สิบ ใน ยี่สิบสี่ เขตปกครองของอาณาจักรเตี้ยน ซึ่งเป็นอารยธรรมลึกลับที่ถูกจักรวรรดิฮั่นกลืนกินไปเมื่อ สองพัน ปีก่อน ในยุคนั้นขณะที่ชาวโรมันกำลังสลักข้อความลงบนแผ่นหินหนักๆ ชาวโบราณในยูนนานกลับมองไปที่ป่าไผ่รอบๆตัวแล้วคิดว่าธรรมชาติให้กระดาษที่เบาสะดวกสบายกับเราอยู่แล้วนี่นา แถมถ้าเขียนผิดพลาดเมื่อไหร่แพนด้าก็จะได้ขนมกินทันที ย้อนกลับไปที่อาณาจักรเตี้ยน พวกเขาทิ้งงานโลหะอันสวยงามไว้มากมาย แต่หลักฐานด้านการเขียนล่ะ แทบไม่มีเลย ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมานักวิชาการพยายามอย่างหนักเพื่อทำความเข้าใจกับวัฒนธรรมนี้ และแผ่นไม้ไผ่พวกนี้พูดตรงๆเลยว่านี่คือหลักฐานการปกครองชิ้นแรกของระบบราชการในอารยธรรมนี้ และบันทึกที่พบไม่ใช่งานเอกสารธรรมดาธรรมดาด้วยนะ แต่คือระบบจัดการประชากรหลากหลายเชื้อชาติที่ซับซ้อน ทั้งการลงเวลาทำงาน การเก็บภาษี การตัดสินคดี การจัดกิจกรรมของเผ่าต่างๆ และการดูแลความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ แล้วทำไมถึงไม่มีบันทึกเกี่ยวกับปรัชญา วรรณกรรมหรือศาสนาสักนิดเดียว ไม่มีแม้แต่บทกวีสักบท มีแต่เอกสารการปกครอง จึงทำให้บางคนแอบตั้งข้อสังเกตว่านี่อาจเป็นการปกปิดข้อมูลบางอย่าง เพราะสิ่งที่แผ่นไม้ไผ่นี้บันทึกไว้บอกว่า พวกเขาอาจมีวัฒนธรรมที่เป็นอิสระและหลากหลาย ซึ่งมันไม่เข้ากับแนวคิดวัฒนธรรมหนึ่งเดียวที่รัฐบาลรุ่นหลังอยากให้เป็น แต่สิ่งที่แปลกกว่านั้นคือ ในบรรดาบันทึกการบริหารที่ละเอียดถี่ถ้วนกว่า หนึ่งหมื่น ฉบับนี้ กลับไม่มีการเอ่ยถึงชื่อเมืองหลวงของพวกเขาเลย นักโบราณคดีบางคนจึงสันนิษฐานว่าแหล่งโบราณคดีเหอปัวซั่วที่พบบันทึกเหล่านี้อาจเป็นเมืองหลวงที่สาบสูญไปก็ได้ แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด ปริศนาอายุ สองพัน ปีนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป บุคคลทองคำแห่งคาซัคสถาน บุคคลปริศนานี้คือใครกันแน่ แล้วทำไมชุดของเขาถึงปักด้วยทองคำหลายพันเหรียญ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ระหว่างที่มีการบูรณะพื้นที่หลังจากเกิดดินถล่มครั้งใหญ่ นักโบราณคดีชาวคาซัคสถานได้ขุดค้นพบสุสานอิสซิก ซึ่งภายในนั้นมีสมบัติล้ำค่าที่น่าตกใจ โลงศพขนาดใหญ่ที่ทำจากไม้เฟอร์ ด้านในบรรจุโครงกระดูกสวมชุดเกราะหนัง ปักด้วยทองคำแท้มากกว่า สี่พัน ชิ้น ตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่ว่าจะเป็นรองเท้าบูท เสื้อเชิ้ตและหมวกทรงสูงปลายแหลมก็ตกแต่งด้วยทองคำ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น ซึ่งมีลวดลายเป็นม้ามีปีก เสือดาวหิมะและแพะภูเขา ชุดสุดอลังการนี้เป็นของชาวไซเทียน นักรบบนหลังม้าในตำนาน ผู้ครองทุ่งหญ้าโล่งของยูเรเซียเมื่อ สองพันเจ็ดร้อย ปีก่อน พวกเขาเป็นที่รู้จักในฐานะช่างโลหะฝีมือระดับเทพ แต่ชุดนี้มันเป็นงานฝีมือประณีตถึงขั้นเหลือเชื่อ ละเอียดจนแม้แต่ช่างจิวเวลรี่สมัยนี้ที่มีเครื่องเลเซอร์ช่วยยังเลียนแบบแทบไม่ได้ แต่คำถามคือใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของชุดอันทรงพลังขนาดนี้ กษัตริย์นักรบหรือเจ้าชายผู้สูงศักดิ์ แต่ด้วยลวดลายสัตว์บนชุดนั้นซับซ้อนมาก จนบางคนสงสัยว่ามันหรูเกินไปสำหรับใช้ในสนามรบหรือเปล่า แต่ตำราโบราณบางฉบับระบุว่านักรบไซเทียนสวมชุดทองคำเวลาออกไปรบ เพื่อสะท้อนแสงอาทิตย์ใส่ศัตรูจนตาพร่า ดังนั้นในตอนแรก โครงกระดูกในหลุมศพถูกระบุว่าเป็นชายหนุ่มนักรบอายุราวๆ สิบหกถึงสิบแปด ปี และด้วยขนาดของหลุมศพ รวมถึงชุดทองอันน่าตะลึงนี้แล้ว หลายคนเชื่อว่าอาจเป็นเจ้าชายหรือเชื้อพระวงศ์ก็ได้ ปริศนาโบราณไขได้แล้ว ทุกคนไปนอนกันได้แล้วใช่ไหม ยังหรอก เพราะนักโบราณคดีหลายคนโดยเฉพาะชานีนเดวิสคิมบอน ไม่เห็นด้วยกับข้อสรุปนั้น เพราะพวกเขาพบวัตถุโบราณหลายชิ้นในหลุมศพที่ปกติมักพบในสุสานผู้หญิง เช่น กระจก ลูกปัด และเครื่องปั่นด้ายสำหรับทำขนสัตว์ แถมหมวกทรงแหลมสุดหรูที่เห็นนี่ก็ไม่ใช่หมวกนักรบ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ต่างหาก ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือ ตำนานท้องถิ่นยังสนับสนุนทฤษฎีนี้แบบเต็มๆ เพราะผู้หญิงชาวไซเทียนเป็นนักรบในตำนานที่สามารถต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้ชาย และมีสิทธิ์ก้าวสู่สถานะสูงสุดในสังคมได้ด้วย แน่นอนว่านักวิทยาศาสตร์เลยต้องรีบหาข้อยุตินี้ด้วยการทดสอบ ดี เอ็น เอ แต่โชคร้ายที่กระดูกเหล่านั้นก็เสื่อมสภาพเกินกว่าจะตรวจสอบได้ จนกระทั่งทุกวันนี้บุคคลทองคำแห่งคาซัคสถานยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาอันน่าค้นหาที่สุดทางโบราณคดี แล้วตกลงบุคคลปริศนานี้เป็นใครกันแน่ ใช่กษัตริย์นักรบหรือราชินีนักรบ นักบวชหรือนักบวชหญิง คำถามนี้ยังคงไม่มีคำตอบต่อไป จักรวาลในกล่องใบเดียว ในศตวรรษที่ สิบหก เวลาชาวยุโรปต้องการไขความลับของจักรวาลหรือทำนายอนาคต พวกเขาจะใช้อะไร ไม่ใช่ลูกแก้ววิเศษหรือไพ่ทาโร่ แต่พวกเขาเอา Astronomical Compendium ขึ้นมา แล้วเจ้ากล่องใบนี้คืออะไรกันแน่ มันคือกล่องทองเหลืองขนาดเล็กพอจะใส่กระเป๋าเสื้อได้พอดี ภายในอัดแน่นไปด้วยเครื่องมือดาราศาสตร์และอุปกรณ์นำทางมากมาย เช่น มีเข็มทิศแม่เหล็ก นาฬิกาแดดที่บอกเวลาด้วยเงาจากดวงอาทิตย์ นาฬิกาดวงดาวสำหรับใช้บอกเวลากลางคืน และตารางข้างขึ้นข้างแรมที่สามารถทำนายวัฏจักรของดวงจันทร์ล่วงหน้าได้หลายปี เรียกได้ว่านี่คือจักรวาลย่อส่วนในกล่องเล็กๆใบเดียว และด้วยกล่องนี้คนยุคนั้นสามารถทำนายสุริยุปราคา ติดตามการเคลื่อนไหวของดาวเคราะห์ สร้างแผนที่ดวงดาว วัดความสูงของดวงดาว หรือแม้แต่ใช้วางแผนการเดินทางด้วยการติดตามเวลาพระอาทิตย์ตกดินทั่วยุโรป และเหล่าขุนนางต่างก็หลงไหล เพราะมันเป็นทั้งเครื่องมือวิทยาศาสตร์และผลงานศิลปะชั้นยอดในชิ้นเดียวกัน แล้วใครอยู่เบื้องหลังกลไกซับซ้อนนี้ เขาคือคริสโตเฟอร์ ชิสเลอร์ ชาวเยอรมัน เป็นทั้งช่างฝีมือระดับสูง นักคณิตศาสตร์ ศิลปินและนักวิทยาศาสตร์ในคนเดียวกัน แต่ประเด็นคือ คริสโตเฟอร์สร้างสุดยอดกลไกพวกนี้จากแบบจำลองจักรวาลที่ผิดอย่างสิ้นเชิง เพราะคนส่วนใหญ่ในยุคนั้น เขายึดทฤษฎีจักรวาลแบบ geocentric ที่เชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล แล้วถ้าทฤษฎียังผิด ทำไมเครื่องมือของเขายังถึงแม่นยำแบบน่าตกใจได้ขนาดนั้น คำตอบคือเขาไม่ได้พึ่งแนวคิดจักรวาลที่ถูกหรือผิด แต่ใช้คณิตศาสตร์ระดับอัจฉริยะ บวกกับการสังเกตที่ละเอียดมาก แถมในเวิร์กช็อปของเขาคือจุดบรรจบของศิลปะ งานโลหะและคณิตศาสตร์ ฟันเฟืองทุกชิ้นถูกตัดด้วยมือ ตารางดาราศาสตร์ทุกช่องคำนวณด้วยสมองล้วนๆ รายละเอียดเล็กที่สุดก็แกะสลักด้วยความแม่นระดับไมโครสโคป แม้แต่ช่างในยุคปัจจุบันที่มีเครื่องเลเซอร์และคอมพิวเตอร์ก็ยังทำผลงานให้แม่นและงามได้ไม่เท่าเขาเลย แต่แล้วในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบหก และ สิบเจ็ด กล่องนั้นก็หายไปแทบจะทั้งหมด ทำไมนะหรอ ผู้คนเริ่มเข้าใจและยอมรับแบบจำลองสุริยะจักรวาล หรือการที่ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะมากขึ้น ผลงานชิ้นเอกที่เน้นเรื่องโลกเป็นศูนย์กลางเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นของล้าสมัยไป พวกมันจึงค่อยๆหายไปจากคอลเลกชันอันทรงเกียรติทีละชิ้น ชายสองคนแห่งปอมเปอี ที่ทุกคนเห็นอยู่ไม่ใช่รูปปั้นแต่เป็นมนุษย์จริงๆที่ถูกแช่แข็งในช่วงวินาทีสุดท้ายของชีวิตในปี สองพันยี่สิบ ขณะทีมนักโบราณคดีทำงานอยู่ในห้องใต้ดินสุดหรูในเขตชานเมืองปอมเปอี พวกเขาได้ค้นพบร่างของชายสองคนนี้ ซึ่งถูกเก็บรักษาไว้ในสภาพสมบูรณ์ภายใต้เถ้าภูเขาไฟหนา สอง เมตรเป็นเวลาเกือบ สองพัน ปี แต่เดี๋ยวก่อนขี้เถ้าภูเขาไฟมันมาเกี่ยวอะไรด้วย เราต้องย้อนกลับไปปีคริสตศักราช เจ็ดสิบเก้า ภูเขาไฟวิสุเวียสที่อยู่ใกล้ๆจู่ๆก็ปะทุขึ้น แรงระเบิดมหึมาพ่นเอาเถ้าถ่านร้อนระดับหลายร้อยองศาขึ้นสู่ท้องฟ้า ผู้คนพากันหนีตายอย่างโกลาหล แต่ไม่ใช่กับชายสองคนนี้ สิบแปด ชั่วโมงต่อมา ภูเขาไฟเกิดปะทุรุนแรงอีกครั้ง กลุ่มควันร้อนอันตรายที่เต็มไปด้วยแก๊สพิษ เถ้าถ่านและหินภูเขาไฟ พุ่งถลายถล่มลงจากภูเขาด้วยความเร็วสูง เมืองปอมเปอีทั้งเมืองถูกฝังกลบในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง รวมถึงชายสองคนนี้ด้วย แล้วพวกเขาเป็นใครกันจากเสื้อผ้าและสภาพร่างกาย นักโบราณคดีเชื่อว่าชายสองคนนี้น่าจะเป็นเจ้านายกับทาส ชายที่อายุมากกว่าราว สามสิบถึงสี่สิบ ปี ใส่เสื้อคลุมผ้าวูหรูหรา ไม่มีร่องรอยการทำงานหนักและสุขภาพดี เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มโรมันไฮโซของแท้ ส่วนอีกคนที่อายุน้อยกว่าประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี ใส่ชุดทำงานธรรมดาธรรมดาและมีกระดูกสันหลังบิดเบี้ยวจากการใช้แรงงานหนักมาหลายปี แทบจะยืนยันได้ว่าเขาคือทาสโดยไม่ต้องสงสัยแต่สิ่งที่บีบหัวใจที่สุดคือท่าทางสุดท้ายของเขาเหมือนกำลังเอื้อมมือออกไปเพื่อปกป้องเจ้านายของตัวเอง แต่ทุกคนไม่คิดว่ามันแปลกหรอ เพราะหลังภูเขาไฟปะทุครั้งแรก พวกเขามีเวลาเหลือเฟือที่จะหนีนะ ผู้ชายมั่งคั่งคนนี้น่าจะมีทั้งม้าและรถม้า พร้อมจะพาเขาหนีทุกเมื่อ แต่เขากลับเลือกที่จะอยู่ ส่วนทาสหนุ่มเองก็สามารถหนีคนเดียวได้ แต่สุดท้ายทั้งสองคนเลือกที่จะอยู่ด้วยกัน นี่คือสายสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนที่ก้าวข้ามชนชั้นทางสังคมหรือเปล่าหรือเพื่อนๆคิดว่ายังมีเหตุผลอื่นที่เราไม่รู้อีก ประติมากรรมไม้ที่เก่าแก่ที่สุด หนึ่งหมื่นสองพัน ปีที่แล้วมีคนแกะสลักข้อความเข้ารหัสของโลกไว้บนต้นไม้ และจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังไม่สามารถถอดรหัสมันได้ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ขณะที่คนงานเหมืองทองชาวรัสเซียกำลังขุดพื้นที่บึงพีชในเทือกเขายูรัน จู่ๆพวกเขาบังเอิญไปเจอเศษไม้แปลกๆฝังอยู่ใต้ดินและเมื่อประกอบชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน มันกลายเป็นรูปปั้นขนาดยักษ์สูงถึง ห้าจุดสาม เมตร และที่น่าทึ่งคือ นั่นแค่ครึ่งเดียวของมันเท่านั้น ลองจินตนาการดูว่าตัวเต็มจะใหญ่ขนาดไหน ต่อมามันถูกตั้งชื่อว่าชิกิไอดอน ประติมากรรมไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เมื่อทีมนักวิทยาศาสตร์เยอรมันนำชิกิไอดอนไปตรวจด้วยเทคโนโลยีคาร์บอนกัมมันตรังสี ผลที่ออกมาถึงกับช็อกวงการ เพราะมันอาจมีอายุถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ปี นั่นแปลว่ารูปปั้นนี้ถูกแกะขึ้นโดยมนุษย์ยุคล่าสัตว์และเก็บของป่า ในสมัยที่แมมมอธขนยาวยังเดินเพ่นพ่านอยู่บนโลก และยังเป็นยุคที่การเกษตรยังไม่ถือกำเนิดเลยด้วยซ้ำ แต่ไม้เนี่ยนะ ปกติมันผุพังภายในไม่กี่สิบปีเอง แล้วทำไมรูปสลักนี้ถึงอยู่มาได้นานขนาดนั้น คำตอบคือบึงพิษที่มันถูกฝังอยู่นั่นแหละ สภาพน้ำท่วมขังและปริมาณออกซิเจนต่ำ กลายเป็นระบบเก็บรักษาชั้นเยี่ยมโดยธรรมชาติ ทีนี้มาสำรวจรายละเอียดปริศนาโบราณชิ้นนี้กันดีกว่า ส่วนหัวของรูปปั้นนี้ใหญ่มาก มีดวงตาที่จ้องเขม็ง ลำตัวเต็มไปด้วยลวดลายเรขาคณิตที่แกะสลักเป็นทั้งแนวตั้ง ลายซิกแซกและลายตัววีซ้ำๆ อย่างมีหลักคณิตศาสตร์ ทั้งๆที่ยังไม่มีคณิตศาสตร์ในยุคนั้นด้วยซ้ำ และถ้าสังเกตดีๆยังมีลวดลายใบหน้าคล้ายมนุษย์ซ่อนอยู่ด้วย แล้วลายทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไร นักวิจัยบางคนเชื่อว่านี่อาจเป็นความพยายามครั้งแรกของมนุษย์ในการสื่อสารด้วยภาษาสัญลักษณ์ ส่วนใบหน้าเหล่านั้นอาจแทนเทพเจ้าหรือบรรพบุรุษ และการจัดวางอาจแสดงถึงลำดับชั้นทางสังคม แต่ความจริงนะหรอ หลังจากศึกษามากว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปี เราก็ยังไขปริศนาไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ มนุษย์ยุคนักล่าและเก็บของป่า มีอารยธรรมที่ซับซ้อนกว่าที่หนังสือประวัติศาสตร์บอกไว้มากเลยล่ะ แมวของเจ้าชายอียิปต์ ทุกวันนี้เราก็คิดว่าเราเลี้ยงสัตว์แบบตามใจสุดๆแล้วใช่ไหม แต่ถ้าพูดถึงการให้เกียรติพวกมันแล้วก็ ทุกคนต้องไปดูว่าอียิปต์โบราณจัดเต็มขนาดไหน ขอแนะนำให้พบกับทามิว แมวตัวเดียวในประวัติศาสตร์ที่ค่าจัดงานศพของมันอาจสูงกว่ารถยนต์ทั้งคันซะอีก และนี่คือโลงศพหิน ห้องชุดหรูหราตลอดกาลของทามิว ที่ถูกสร้างขึ้นโดยสหายผู้เป็นที่รัก เจ้าชายทุตโมส พระโอรสองค์โตของฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่สาม ขอเคลียร์ให้ชัดก่อนเลย นี่ไม่ใช่พิธีบูชายัญแบบที่ฆ่าแมวตามเจ้าของนะ แล้วความจริงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก่อนอื่นมาย้อนประวัติกันนิดหนึ่ง จริงๆแล้วแมวไม่ได้มีต้นกำเนิดในอียิปต์ พวกมันคือแมวป่าจากแอฟริกาที่ชาวอียิปต์เริ่มเลี้ยงเมื่อประมาณ สี่พัน ปีก่อน ในช่วงแรกพวกมันแค่ช่วยจับหนู แต่ไม่นานก็เลื่อนขั้นกลายเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมือง เกี่ยวโยงกับเทพีบัสเตต เทพีผู้ปกป้องบ้านและสัญลักษณ์แห่งความโชคดีแต่เจ้าชายทุตโมสนำพาเรื่องนี้ไปอีกขั้น เมื่อแมวของเขาทามิวจากไป พระองค์สั่งให้มัดมัมมี่แมวตัวนี้อย่างที่ทำกับเชื้อพระวงศ์ พร้อมโลงหินสุดหรูหรา เหมือนที่ใช้กับขุนนางชั้นสูง และการตกแต่งโลงศพของเจ้าเหมียวตัวนี้ต้องบอกว่าเวอร์วังขั้นสุด ภาพวาดแสดงให้เห็นว่าทามิวนั่งสง่างามอยู่หน้าโต๊ะเครื่องบูชาที่เต็มไปด้วยขนมปัง เบียร์ ห่านและขาหน้าวัวแถมจารึกบนโลงยังเรียกทามิวว่าผู้มีชัยและขอพรคุ้มครองจากเทพหลายองค์ ราวกับว่าเธอจะกลายเป็นเทพในโลกหลังความตาย เพราะแบบนี้นักวิชาการหลายคนจึงยังคงตั้งคำถามว่านี่คือความรักล้วนๆที่เจ้าชายมีต่อสัตว์เลี้ยง หรือมันแฝงด้วยความเชื่อทางศาสนาอันลึกซึ้งกว่านั้นแน่ แต่แล้วแม้เจ้าชายทุตโมสจะเป็นรัชทายาทผู้ถูกกำหนดให้ขึ้นครองบัลลังก์แต่พระองค์กลับสิ้นพระชนม์ตั้งแต่วัยเยาว์อย่างลึกลับก่อนที่จะได้เป็นฟาโรห์เสียอีก และจุดหักมุมก็คือในขณะที่แมวสุดรักของพระองค์ได้รับพิธีศพระดับราชวงศ์เต็มรูปแบบ แต่เจ้าชายทุตโมสกลับไม่ได้รับการฝังอย่างสมเกียรติเลย หลุมศพของพระองค์จนถึงทุกวันนี้ยังไม่เคยถูกค้นพบ ครั้งที่แล้วเราคุยกันถึงการค้นพบโบราณสุดลึกลับที่ยังถกเถียงไม่จบ อย่างกระโหลกคริสตัลชื่อดัง มันมีพลังเวทมนต์จริงไหมนะ แล้วก็จานประหลาดที่ขุดเจอในจีน มันเกี่ยวกับเอเลี่ยนหรือเป็นแค่เรื่องหลอกลวงกันแน่ ไปหาคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้เลย